ไม่แฉท่านแน่นอนผมก็ไม่แฉท่านแน่นอนก็จะมีไอ้เนี่ยคนเดียวครับเพราะชื่อใส่ไปแล้ว
ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่พูดไม่พูดคนนี้ไม่พูด ไม่พูดไม่พูดไม่พูด
เสือกมาถามกู
ไม่พูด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 
แล้วเนี่ยสรปุกก็เลยเป็นพยานได้ไงวะกูแจงผู้ประกาศท่านนั้นแล้วก็สรปุกเองกูเจอกับอะไรอยู่มันกดดันนะเว้ย
ไม่รู้ไม่รู้ อืม อืม อืมเข้าใจเข้าใจ
กดดันอะไรบ้างหนึ่งข้อเท็จจริงแม่งคนละเรื่อง
อืม
สอง ความต้องการของแต่ละฝ่ายอะแม่งไม่เท่ากัน
อืม อืม
ขึ้นขึ้นลงลงตลอดเวลาทั้งสองฝ่าย
อืม
สามทั้งคู่เสียทรงทั้งคู่
อืม
เสียทรงทางอารมณ์อ่ะกูพูดตรงๆ
เข้าใจ
คนหนึ่งก็แบบโอ้ยจากที่เคยแบบเป็นมังกรอยู่ในรายการโหนกระแสตอนนี้ต้องมาเหี่ยวเหมือนงูดินอ่ะ น่าสงสารนะ
เออ
กูไม่เคยคิดเลยว่าพี่แก้วในฐานะที่เคยเป็นฮีโร่กูเนี่ยกูต้องมารับโทรศัพท์เขาทุกวันในสภาพแบบง้อยเหมือนไก่ป่วยแบบจานช่วย แก้วหน่อยสิแก้วไงจานอย่าทิ้งแก้วนะจ๊ะคือแบบโอ้คนละเรื่องเลย
อืม
ในขณะที่พ่อเด็กเนี่ยก็น่าสงสาร
อืม
ก็ปรี๊ดตลอดเวลาคือปรี๊ดตลอดอะคือแบบ ทำไมต้องเรื่องมันต้องจะเกิดขึ้นกับกูด้วยอะไรประมาณนี้กับลูกกูด้วยเขาก็แบบปรี๊ดตลอด
อืมอืม อืม
ก็ต้องเห็นใจนะครับผมยืนยันผมเห็นใจทั้งสองฝ่ายแล้วใครก็ตามที่พยายามจะโยนผมไปยังอีกฝ่ายหนึ่งอะผมยืนยันว่าผมพูดบนผลประโยชน์ของทั้งสองฝ่าย
อืม
และผมเชื่อไม่ใช่ผมเชื่อหรอกผมเห็นแล้วทั้งสี่ผู้เจรจาน่ะ ไม่ว่าเขาจะพูดประโยคไหนก็ตาม แต่ประโยคเหล่านั้นน่ะล้วนนำมาซึ่งประโยชน์ของสองฝ่ายทั้งสิ้น
อืม
แล้วเด็กไม่ต้องเจ็บตัวกิจการไม่ต้องพัง
อืม อืม
หน้าที่การงานไม่ต้องเสีย
อืม
แต่พวกเขาเลือกที่จะ สู้กันเองอ่ะเราจะให้ทำไง เราถึงบอกไงว่าเราก็เหนื่อย
คนกลางเหนื่อยสุด
ใช่ เราบอกว่าแจงแม่งโชคดีมาก
สงสารแจงตอนนี้คือสงสารแจงมากอ่ะ
ที่แม่งตัดสินใจถูก
อืม สงสารแจงมากอ่ะ
แจงแม่งโชคดีที่แม่งหนีไปฝรั่งเศสอะพูดตรงๆตัดปัญหาจะได้ไม่ต้องมาตามตัวง่ายๆแต่กูตอนนั้นกูเกรงใจพี่แก้วมันกูก็รับ
อืม อืม อืม
ส่วนผู้ประกาศเบอร์ใหญ่นี่คือรำคาญ ทำเพราะว่ารำคาญ ส่วนสรปุกก็ เอาวะ ลองดูซะหน่อยสิว่าที่พวกมึงบอกว่ามันยากมันจะยากจะแค่ไหนไอ้นี่ก็ชอบความท้าทายสรปุกอ่ะ มันก็อยากรู้ไงว่าที่
ปลุกนะอยากจะรู้มาปลุกนึงอ่ะ
กูกับแจงเหมือนจะโยนขี้กันไปกันมาที่คนเชื่อว่าอย่างนั้นนะซึ่งไม่ได้โยนนะครับเราปรับทุกข์เราเข้าใจกันดีว่าแม่งเลวร้ายแค่ไหนแต่คือพอสรปุกมาลองปุ๊บอ่ะสรปุกแม่ก็บอกผมหนูเก็ตค่ะอาจารย์
เออเออ อืม หนูก็โดนเหมือนกัน
หนูก็โดนเหมือนกันค่ะ
อืม ก็คือตอนนี้คือปล่อยแล้ว
ก็เท่ากับว่า1 2 3 4ปล่อยทั้งหมดแล้ว
อ่า
ไม่เอาละ เราอาจจะไม่ปล่อยก็ได้ถ้าพี่แก้วยังขอมาหรือถ้าทนายเป้งยังขอมาเราก็อาจจะให้
อืม
แต่ถ้าถามว่าตอนนี้เราก็ใส่เกียร์ว่างว่ะเพราะกูเจ็บเพราะไม่ใช่เพราะกูโดนด่าเยอะมากอ่ะ
ครับ
ปกติกูเป็นดาวโหนกระแสทุกวันนี้กูเป็นหมาโหนกระแสไปแล้วอ่ะกูโดนด่ายับอ่ะ
แล้วพรุ่งนี้ไปโหนกระแสปะเนี่ย
ไม่มีไม่เอาไม่ยุ่งเราจะบอกยังไม่ยุ่งไม่อยากทำเลยและอย่างหนึ่งถ้าทำแล้วอ่ะ พ่อเด็กจะไปทางไหนเด็กจะไปทางไหน
อืม
แล้วรายการถ้ากูไปเนี่ย อันนี้พูดตรงๆนะ
ครับ
ไปต้องไม่ต้องไปขุดถ้าให้กูไปเนี่ยไปเพื่อนั่งหน้ายิ้มแป้นแล้วเขาขุดพ่อเด็กกูก็ไม่เอานะกูไปกูก็อยากจะคุยเฉพาะเรื่องนี้เท่านั้น
ไม่เอาสิไม่เอาสิ เรื่องนั้นเรื่องนี้เท่านั้นไม่ต้องไปคุยเรื่องอดีตไม่ต้องไม่ต้อง
ไอ้เรื่องอดีตของพ่อเด็กไปขับรถชนใครอะไรยังไงกูไม่อยากรู้ ก็ที่เห็นกูก็ไม่รู้เรื่องจริงบอกตอนนี้ข่าวมันมั่วไปหมด ก็อย่าง ละโชดแกงอน ไอ้ อะไร วะปอนออนนิวส์อะ
อ่า พี่ปอน
ไปเอาอะไรมาลงก็ไม่รู้จริงเท็จไม่รู้ ก็เขาว่างอนปอน
อืม
ปอนก็ต้องออกมาแก้ข่าวของพวกเราผมถึงบอกว่า เราก็เหนื่อย เรายังยืนยันนะเราพร้อมเป็นคนกลางให้ทุกท่านเสมอ
อืมอืมอืม
แล้วกูก็ยืนยันในตังกูไม่ได้สิ่งที่กูได้กูได้อะไรกูได้กาแฟสตาร์บัค2 แก้ว2 ครั้งเท่านั้นเอง
อืมในการคุยกัน
กูแดกน้ำเยอะไงกูก็กินอเมริกาโน่ 2 รอบ
เข้าใจเข้าใจเข้าใจ หลายๆคนถามเมื่อกี้ผมถามแล้วทำไมอันนี้ผมเมื่อกี้ผมเห็นคำถามครับอ้าวแล้วทำไมพ่อเด็กถึงไม่ไปแจ้งความ
ถามเชิญ
อันนี้เมื่อกี้มีคนพิมพ์มา
เด็กไม่ได้บอกพ่อแต่แรก
อืมอันนี้อาจารย์รู้จักน้องใช่ไหมหรือว่าไม่รู้ไม่เคยรู้
ไม่รู้จักมา
ไม่รู้จัก
ได้เจอเด็กครั้งเดียววันที่เขาสอบวันสอบข้อเท็จจริงอ่ะ
รอบพิลิมหรือรอบ
มันมีก่อนพีริมอีกคือวันสอบข้อเท็จจริงเขาถึงแยกกันไงมันต้องแยกวันกันนะวันแต่ละวันมันมีฟังก์ชันไม่เหมือนกัน
โอ้โห เออเออไม่ อ่ะ
ฟังก์ชันของแต่ละวันที่ต้องทำงานไม่เหมือนกัน
ก็ไม่เหมือนกันอ่า
กูก็พยายามทำงานให้มืออาชีพที่สุด
อืม
วันสอบข้อเท็จจริง
อืม
ก็ทำแล้วทำแบบมีระบบไปนะวันสอบข้อเท็จจริงเนี่ยขออนุญาต
อืม ครับ อืม
ทนายเอาเด็กไป
อืม
safe house ก่อน แล้วคุยกับเด็กก่อน2 ชั่วโมง กูถึงค่อยตามไป อีก2 ชั่วโมง
อืม
แล้วอีก2 ชั่วโมงสุดท้ายถึงค่อยให้พ่อเด็กเข้าไปใน safe house นั้น เพื่อจะฟังว่าข้อเท็จจริง
เป็นยังไง
ให้พูด3 ครั้งจะเหมือนกันหรือเปล่า
อ่ะเพราะแน่นอนถ้า
ซึ่งกูไม่สามารถพูดออกได้นะว่าเหมือนไม่เหมือนเพราะเป็นเรื่องของคดีกูพูดไม่ได้แต่ว่านี่คือเทคนิควันสอบข้อเท็จจริงก็คือ
เข้าใจเข้าใจอัน อ่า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 ไม่ฟัง วันก่อนพีริม
วันก่อนพีริมคือทนาย
อืม
อยู่กับเด็ก2 ชั่วโมง
อ่ะ2 ชั่วโมง
พอชั่วโมงที่3ที่4กูเข้าไป
อ่าอาจารย์เข้าไป
พอชั่วโมงที่5ที่6 พ่อเด็กถึงจะค่อยเข้าไป
คุณพ่อ อ่าโอเคโอเค
อะไร
อืม
ก็ทำเต็มที่แล้วอะ
อืม
เราถึงบอกพอสอบปุ๊บอะมันไม่ตรงกับพี่แก้วแต่พี่แก้วแกก็น่ารักนะ
อืม อืม
อันนี้ก็ตอนแรกเราก็โกรธแกนะแต่ตอนนี้เราไม่โกรธแล้วเราเพิ่งฉลาดอันนี้ขออภัยตอนแรกโง่อยู่พักนึง
ครับ อืม อืม อืม
เพิ่งฉลาดคืออะไร อย่างน้อยแกก็สารภาพคือตอนแรกเรางอนแกเราให้สัมภาษณ์ออกทีวีไปว่าเรางอนแก
ตอนนี้สามารถโต้ใหญ่นั้นใช่ไหม
ใช่เรางอนแกว่าอ้าวตอนกูสอบวันพีริมอ่ะ
อ่า
มึงบอกกูว่ามึงไม่ได้ป้อน
อ่า
มึงบอกมึงสั่งปอเปี๊ยะครับก๋วยเตี๋ยวเกาเหลาไก่อะไรอ่ะมึงบอกมึงไม่ได้ป้อน แต่วันที่เขาแถลงข่าวเขาบอกเขาป้อน แต่มองในแง่ดีก็
อ่ะ ไม่ตรงกันละ
เอามันไม่ตรงกันแต่ว่าแต่มองในแง่ดีเขาสารภาพแล้วไง
ไม่ตรงกันละ อ่ะมอบแล้วอ่ะมอบอ่ะกูมอบกูมอบแล้วอ่ะ
เอามองในแง่ดีอาจจะมองในแง่ดีอ่ะ กูมอบแล้ว
กูมอบแล้ว
แต่วัน prelim อ่ะวัน prelim ก่อนที่จะไปประชุมกับตาโชติอ่ะแกบอกว่าแกไม่ได้ป้อน
อืม อืม อืม
แกสั่งปอเปี๊ยะสั่งอะไรกูถามไปทางรายการอาหารนั่งโซนร้อนแล้วนั่งโซนแอร์
ก็คือถามละเอียดยิบเลย
ทนายกับทนายแม่งถามกันละเอียดยิบเลย
เวลากี่โมงเป๊ะ
เป๊ะ
อืม
พี่เป้งแม่งไปหากล้องวงจรปิดที่ร้านแม่สีด้วยซ้ำ
รอ
แต่มันหาไม่ได้อุ้ย ไม่พอหยุดหยุดหยุดขอไปครับอ่ะต่อเธอต่อไอ้เหี้ยกูหลุดละ นั่นแหละแล้วก็ประมาณนั้นแหละแล้วก็คุยกันแล้วก็อีกอันนึงที่พี่แก้วพูดในวันพีริมก็คือ
เอาอีกละเอาอีกละ
อะไรวะ
เอาอีกละเอาละ
แค่กอด แค่หอม
อืม
ไม่มีจูบ
อ่านี่คือ
ในวันพีริม
ในกรวีนิม
แต่วันแถลงข่าวแม่งมีจูบงอกเขามีอัน โอ้งี้แต่ไม่แต่มองในแง่ดีเฮียเขาสารภาพแล้วไง
กู ก็คือมอบอ่ะก็คือมอบหมดแล้วอ่ะ
แต่ประเด็นคือไอ้วันพีริมอ่ะกูก็อุตส่าห์บอกช่วยเปิดใจหน่อยได้ไหมมึงก็ยังอุตส่าห์ปิดบังข้อเท็จจริงกูไว้สองเรื่องคือเรื่องป้อนกับเรื่องจูบกูก็เลยเราก็เลยรู้สึกงอนๆแต่ตอนนี้หายงอนแล้วเพราะเก็ตแล้วว่า เขาอาจ จะยังใหม่อยู่ไม่ใช่เขาอาจจะยังรู้สึกว่ากูก็เพิ่งเจอหน้ามึงสองคนกูจะไว้ใจมึงได้แค่ไหนกูจะพูดข้อเท็จจริงมันทำไมให้ผูกมัดตัวเองแต่ถ้าเขาเลือกที่สารภาพแล้วก็ปล่อยเขาก็
อืม เออ
ก็ถือว่าพี่แก้วแกก็แมนพอที่จะยอมรับได้ไงว่ากูที่กูปกปิดไว้ว่ากูไม่ได้จูบสุกูยอมรับแล้วกูจูบที่กูปกปิดว่ากูไม่ได้ป้อน ก็ป้อนมันไอ้ทั้งจูบและทั้งจูบทั้งป้อนเนี่ยมันตรงกับสิ่งที่เด็กแม่งพูดไง เข้าใจหรือยังอ่ะ
แล้วมีมากกว่านี้ไหม
ไม่พูดขอไม่พูดแล้วเพราะเมื่อกี้กูหลุดกูก็เสียพอแล้วดังนั้นก็เอาแค่นี้พอ
อ่านี่เดี๋ยวค่อยหลังไมค์
มาก็เอาไปว่าประมาณนี้รู้แค่นี้พอ
อ่า อ่าประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณนี้
เพราะว่าตอนนี้กูก็เริ่มโดนขู่แล้วเหมือนกันแหละว่า
ใครอ่ะ
ก็โดนขู่โดยทนายตัวเองจะฟ้องตัวกูเองกูก็ยังงงอยู่ว่า เขาจะไปอยู่บัลลังก์โจทก์ฟ้องนายจตุรงค์จงอาสาเสร็จแล้วเขาก็จะเดินมานั่งอยู่บันได <laughs> เลยอ่ะครับ
ก็คือพ่อจะฟ้องอาจารย์เนี่ยเหรอ
ตัวทนายตัวเองอาจจะฟ้องกูตัวเอง
เอ้าทำไมเพ่งทำไมงั้นน่ะ
ก็ว่าเลยรู้ภาพดิมันดูตลกมากเลยนะ ทนายโจทก์ถ้าทนายจำเลยแม่งเป็นคนคนเดียวกันแล้วแม่งจะฟ้องกูเองอ่ะ
อ๋อ เอาพี่แป้งเป็นคนอย่างนั้นอ่ะ
ไม่รู้ว่าแต่เอาเป็นว่าเขาสั่งกูห้ามพูดมากห้ามพูดรายละเอียดในคดีไม่งั้นเดี๋ยวกูโดนซะเอง
พี่แป้ง ทำไม ก็พูดได้เท่าที่รู้แค่นี้
แล้วก็ ก่อนที่กูจะวางสายจากพี่แก้วไปครั้งสุดท้ายแล้วหลังจากนั้นพี่แก้วก็เริ่มติดต่อกูเลยก็คืออาจารย์จะเป็นพยานให้แก้วไหม ผมก็บอกผมเป็นครับ
ก็เราก็รู้อยู่
แต่ผมจะพูดเฉพาะข้อเท็จจริง
เท่าที่รู้
ตามจริงเท่าที่รู้นะครับ ผมไม่ได้เป็น ใครหมายผมได้ก่อนอ่ะหมายถึงจะเป็นพยานโจทก์พยานจำเลยอะไรก็แล้วแต่แหละ
ก็ได้ก็ได้ก็ได้
ได้ทั้งนั้นแหละกูเป็นให้
ก็ได้
แต่กูจะเบิกความเฉพาะเท่าที่กูรู้อะไรที่กูไม่รู้กูก็จะไม่เบิก
อืม
ความนั้น
อืม
ก็ยืนยันกับพี่แก้วพี่แก้วถามกูสองครั้งกูก็ยืนยันสองครั้งว่าผมเป็นยินดีเป็นพยานให้พี่แก้วครับซึ่งกูก็ไม่รู้กันพี่แก้วจะให้กูเป็นพยานให้คดีไหนนะ
อืม
กูก็ไม่รู้วิธีสู้กับพี่แก้วคืออะไรก็ยังไม่รู้ พี่แก้วแกก็คือทนายสองคนเนี่ย เขามีวิธีสู้ของเขาเว้ย
แต่ละคนไม่เหมือนกัน
เขาและเขาก็จะไม่บอกหรอกว่าเคล็ดลับ
การสู้จะเป็นยังไง
หรือวรยุทธ์หรือท่ากระบวนของเขาจะเป็นอะไรเราจะได้เห็นกันวันสืบในศาลเท่านั้น
เจอกันในศาล
วันสืบจะได้รู้แหละใครจะถามอะไรใครจะแหกใครเรื่องอะไรแต่ตอนเนี้ย ยังไม่นั่น
เอางี้ผมจะบอกนะฮะว่าการอยู่ในศาลน่ะทุกคนลองฟังนะ คือข้างหน้าเนี่ยจะเป็นบัลลังก์นะครับผม
บัลลังก์มีองค์คณะสองคนลูกสองคนหรือสองหรือสามท่านประมาณนั้นแล้วแต่
3 คน แล้วแต่นะครับผมแล้วจะมีที่ยืนอยู่ตรงกลาง
ใช่
ถูกต้องไหมครับไว้พูดคุยและอีกฝั่งหนึ่งอาจจะเป็นอาจารย์จตุรงค์อีกฝั่งหนึ่งอาจจะเป็นพ่อเด็กแล้วเราจะมีที่นั่ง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 ไว้ฟัง
คอกนั้นน่ะ เว้ย อืม อืม อืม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 
กฎ ที่นั่งคือห้ามกอดอก
ใช่ห้ามกอดอก
ห้ามกอดอกในศาลห้ามนั่งก็คือให้นั่งเรียบร้อยแล้วฟังนะครับ
ห้ามนั่งไขว่ห้าง นั่งเรียบร้อย ห้ามหลับด้วยใครมาหลับก็โดนเชิญออกเหมือนกัน
ห้ามหลับด้วย โดนมันเชิญออกเหมือนกันนะครับมันจะเป็นแบบนั้นโอ้มันไม่สนุกนะขึ้นศาลผมบอกให้
ไม่นุกถึงบอกเลยว่าไม่สนุก
บอกเลยไม่สนุกเลยการขึ้นศาลทุกคนจริงๆ
แล้วกูบอกเลยว่าขึ้นศาลน่ะคนบาดเจ็บก็เด็กอีกอะ
ใช่
เด็กแม่งจะต้องถูกถามคำถามเดิมๆซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆ
บางครั้งมันก็โกรธใจนะ
ซ้ำๆเราก็ถึงเลยแบบ ก็เอาก็ในเมื่อพ่อลูกเขาเลือกจะเอาแบบนี้ก็เอาแบบนี้กูก็ตามนั้นอ่ะ
ก็เอาให้สุดอะ
เอาให้สุด
เอาให้สุดอะตกคือตอนนี้คือไม่คือถ้าเป็นภาษาบ้านเราก็คือไม่มีอะไรจะเสีย จริงไหมตอนเนี้ย
ใช่
ทั้งสองฝ่ายตอนเนี้ย
ทั้งสองฝ่ายตอนนี้
ก็คือไม่มีอะไรเสียจะเสียมากเสียน้อยขึ้นอยู่กับตรงนี้
แล้วสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะบอกทั้งสองฝ่ายนะครับแต่ผมฝ่ายจาก